أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องนะครับ ที่ได้รับฟังมาจากเชค บิลาลอัสซาดนะครับ เรื่องเนี่ย เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานแล้วนะครับ ประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วนะ เรื่องเนี่ย เกิดขึ้นก็คือว่าเชคท่านหนึ่งอ่ะได้เล่าให้ฟังได้ถ่ายทอดมาให้ฟังเพราะวันหนึ่งอ่ะท่านเนี่ย ได้บินไปยังประเทศประเทศหนึ่งอาจจะเป็นประเทศในแถบอาหรับนี่แหละ สักประเทศหนึ่ง ทีนี้ พอท่านบินไปแล้วเนี่ย ถึงเวลาที่ท่านจะต้องกลับอะ พอไปถึงสนามบินก็ไปละหมาดซุโบฮ์ที่ มุศลาที่สนามบินนะ พอไปละหมาดก็ละหมาดเสร็จก็นอนพักด้วยความแบบเพลียก็เลยไปนอนต่อที่ มุศลาที่สนามบินน่ะสถานที่ที่เขาจัดไว้ให้ละหมาดอ่ะ ก็นอนหลับ พอนอนหลับได้ก็สักพักได้ ก็มีเสียงคนร้องไห้ร้องร้องไม่ได้เลย ร้องเป็นเด็กเลยเขาบอก ก็เลยตื่นขึ้นมาดู ก็ปรากฏว่ามีชายคนนึง เป็นชายชาวอาหรับเนี่ยแหละ แล้วก็ร้องไห้อยู่นั่นแหละ ร้องไห้จนกระทั่ง ท่านเนี่ย นอนไม่ได้ พอนอนไม่ได้ก็ต้องไปลุกไปคุย ว่าท่านเป็นอะไรทำไมร้องไห้ขนาดนี้อ่ะ เกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นบอกว่าไง ว่าเขาเนี่ย นอนไม่ได้นอนไม่หลับมานานแล้วหลายวันแล้ว กินก็กินไม่ได้นอนก็นอนไม่หลับเพราะว่าเขาเป็นคนชั่วเขาทำสิ่งที่ชั่วมานะครับ เพราะนั้นเชคก็เลยต้องคุยแล้วอะไรอะไรไหนเล่าให้ฟังสิยังไง ชายคนนั้นเล่าว่าไง เขาบอกว่าเขาเนี่ย เป็นคนซาอุ มาจากเมืองริยาด เขาเนี่ยอัลลอฮ์ให้ร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย มีทุกอย่างดีหมด มีธุรกิจที่ดี มีครอบครัวที่ดีมีภรรยาที่ดีมีลูกๆที่ดี เขามีทุกอย่างเลยไม่พอนะเขาเป็นคนที่รู้ศาสนาอยู่ในวงการของคนมุสลิมที่ดี ท่องจำอัลกุรอานด้วย เรียกว่าชีวิตเนี่ย perfect เลย และอะไรทำให้เขาต้องร้องไห้ขนาดนี้เขาเล่าให้ฟังว่า ชัยฏอนเป่าหูเขา หลอกลวงเขาว่าอะไร ชีวิตดีๆขนาดเนี่ย มันน่าเบื่อ ทำไมไม่ออกจาก comfort zone เนี่ยทำไมไม่ลองทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตบ้าง ทำไมไม่ไป ลองทำสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำในชีวิตเนี่ย จะได้ไม่เบื่อ อ้าวชัยฏอนก็ล่อลวงเขาแล้ว แล้วมันกระซิบต่อว่าไง ทำไมไม่ลองทำบาปสักเล็กๆน้อยๆอ่ะอะไรที่ไม่เคยทำอ่ะทำไมไม่ลองอ่ะเดี๋ยวก็ตบัตตัวเดี๋ยวก็อัลลอฮ์ก็อภัยแล้ว เขาก็เริ่มจากการที่คิดว่าเออ ลองทำบาปเล็กๆน้อยๆก็ได้เนาะ เขาเริ่มคิดดูว่าเฮ้ยอยู่ที่ประเทศเนี่ย ฉันน่ะก็เป็นที่รู้จัก อยู่กับครอบครัวอยู่กับอะไรที่ดีแล้วฉันจะ ทำความชั่วได้ยังไงอ่ะไม่เอาดิคนเห็นกลัว เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะบินไปประเทศอื่น ไปประเทศที่มันขึ้นชื่อเรื่องการทำชั่วนั่นแหละ เขาก็เลย โกหกที่บ้านว่าไงว่าจะไปทำธุระที่ต่างประเทศจะไปติดต่อธุรกิจจะไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยบินไป พอบินไปต่างประเทศเนี่ย ประเทศเนี่ยก็มีคนอาหรับเนี่ยคุยกันรู้เรื่องถูกคอ คนที่มาวัตถุประสงค์เดียวกันคือมาทำชั่ว พอนั่นไปก็ไปเจอเพื่อนอาหรับด้วยกันเนี่ยก็คุยถูกคอก็ไปไหนไปด้วยกัน ไปเข้าผับเข้าบาร์ไปงานปาร์ตี้ ไปพวกเนี้ย บางทีก็ไปเข้าร้านเหล้านะ แต่ก็ใจก็ยังไม่กล้ากินก็ไม่ค่อยได้กินกับเขาหรอก เข้าบ่อนการพนันด้วย แต่ก็ไม่เล่นกับเขาหรอก แต่ขอเข้าหน่อยเถอะขอทำบาปเล็กๆน้อยๆอ่ะ ทีนี้ มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งคืนหนึ่ง ที่เพื่อนเขาชวนสาวๆมาปาร์ตี้ในห้อง ชายหนุ่มหลายๆคนแล้วก็ชวนสาวๆเป็นไงเซ็กซี่เซ็กซี่มาปาร์ตี้ในห้องอ่ะ ทีนี้เป็นไง เดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้สุดท้าย เขาก็เผลอไปทำซินา พอทำซินาเสร็จ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเป็นไง เขาก็รู้สึกผิด อิมานกลับมาแล้วไง ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีกลับมาแล้วเขาก็รู้สึกผิด หลังจากนั้นเขาก็ไม่เป็นอันทำอะไรเลย ออกจากห้องนั้นแล้วก็เล่ร่อนหลายวัน ไม่เป็นอันกินเป็นอันนอนเลยเพราะเขาเครียด เขารู้ว่าเขาอะทำบาปที่ยิ่งใหญ่ไปแล้วก็คือทำซินา จะบินกลับบ้านก็ไม่กล้ากลับ เขาก็มาอยู่ที่สนามบินอ่ะอยากจะกลับบ้านแต่รู้ว่าถ้ากลับไปก็ไม่กล้าสู้หน้าภรรยาแล้วก็ลูกๆอีกเพราะเขาไปทำซินามา นี่ทำแค่ครั้งเดียวเองนะ แต่นี่เขารู้สึกผิด ก็เชคมีไฟต้องบินแล้วก็เลยทิ้ง contact กันไว้ นะครับทิ้ง contact ให้ชายคนเนี้ยว่าเดี๋ยวกลับไปซาอุโทรหาเขาเลยนะ เดี๋ยวมาเจอกันมาคุยกันต่อแต่ว่าตอนเนี้ยฉันต้องไปบินแล้วฉันต้องเดินทางกลับซาอุแล้ว พอผ่านไปเดือนนึงชายคนนั้นโทรมาหาเชค บอกว่าตอนนี้เขาถึงซาอุแล้วนะแต่ที่เขาไม่ติดต่อเลยเนี่ยเพราะเขาก็ไม่กล้าจะติดต่อแต่ตอนเนี้ยเขามั่นใจแล้วแล้วเขาตัดสินใจแล้ว เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเขาอะจะไปมอบตัวกับทางการเขาจะไปบอกทางการแล้วว่าเขาทำซินามาแล้วก็ช่วยลงโทษเขาด้วยกับการลงโทษเหมือนสมัยนบีคืออะไร ขว้างจนตายขว้างด้วยก้อนหินจนตาย เชคก็ตกใจเชคก็บอกเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวมาคุยกันก่อน ทีนี้เขาก็นัดเจอกันคุยกัน พอคุยกันเสร็จปุ๊บเชคบอกว่าไงเชคบอกว่าเอาแบบนี้ไหม ท่านน่ะก็จะดื้อด้านจะไปโดนขว้างจนตายใช่ไหมเอาแบบนี้ก่อนที่ท่านจะไป เดี๋ยวเราจะไปหาอุลามะที่เป็นที่ยอมรับของซาอุเลยสมัยนั้นก็จะมีแบบเชคบินบาสใช่ไหมเชค อัลฮุซัยมีนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไปหาเชคระดับนั้นเลยเพื่อที่จะคุยว่าเขาจะยังไงจะตัดสินเรื่องนี้ยังไงถ้าเขาบอกว่าให้มอบตัวกับทางการให้ไปประหารชีวิตอ่ะ ก็เอาตามนั้นแต่ถ้าเขาแนะนำอย่างอื่นอ่ะท่านต้องเชื่อนะ ทีนี้เขาก็เลยพาไปหาอุลามะ ระดับโลกเลยระดับประเทศของซาอุ ทีนี้ท่านก็ให้คำแนะนำว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวท่านเนี่ย ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์นะครับแล้วก็กลับเนื้อกลับตัวแล้วก็ทำความดีมากๆอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะทรงอภัยโทษให้กับบาปนั้น แต่ชายคนนี้บอกว่าไง ชายคนนี้ไม่ยอมนะชายคนนี้บอกไม่ได้ทำไมท่านตัดสินอย่างนี้อ่ะฉันทำบาปฉันทำชั่วยังไงฉันต้องโดนลงโทษดิฉันต้องโดนขว้างจนตายสิ ไอ้ชายคนเนี้ย ไม่โอเคกับคำตอบเลยเขาก็หายไป พอเชคเจอเขาอีกทีตอนทำฮัจญ์อ่ะ ไปทำฮัจญ์แล้วไปเจอกับแกโดยบังเอิญเนี่ยไอ้ชายคนเนี้ยเป็นไงแกวิ่งหนีเลย แกวิ่งหนีเลยเชคจะวิ่งตามหาไม่เจอวิ่งหนีเลย เพราะนั่นเชคไปเจอแกอีกทีนึงหลังจากช่วงฮัจญ์นะ ก็ไปถามว่าทำไมเจอกันตอนช่วงฮัจญ์อ่ะทำไมตะโกนเรียกแล้วต้องวิ่งหนีอ่ะ แกบอกว่าไงแกบอกว่าเชคฉันเป็นคนชั่วเชคอย่ามาเข้าใกล้ฉันฉันมันตัวกากีเป็นคนชั่ว เชคจะมาเข้าใกล้ฉันทำไมเดี๋ยวฮัจญ์ของเชคจะอัลลอฮ์ไม่ตอบรับเอาอย่ามาอยู่ใกล้คนชั่วแบบฉันนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะ เชคก็ ติดต่อกับเขาอยู่เรื่อยๆนะก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไร เขาอะนะ จะไปละหมาดวันจะไปละหมาดมัสยิดประจำเลย5 เวลานี่ไม่เคยขาดด้วยนะ แล้วอัลลอฮ์ เขาอะนะ พอละหมาดเสร็จก็นั่งร้องไห้อยู่นั่นน่ะ บางทีบางคนบอกว่าไงเห็นแกนั่งร้องไห้กอดอยู่ตรงมิมบัตอ่ะ มิมบัตกอดร้องไห้อยู่นั่นแหละอยู่แถวนั้นน่ะ ประจำ เพราะนั่นเชคก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันนานแล้วนะชายคนเนี้ยยังไม่ออกไม่หลุดจากความโศกเศร้ายังไม่หลุดจาก ความเครียดความระทมทุกข์ขนาดนั้นเลยเหรอ เชคก็เลยไปปรึกษาผู้รู้ท่านอื่นๆนะปรากฏว่า ท่านก็ให้คำแนะนำมาว่าลองไป พูดกับเขา ในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้สิ ท่านก็เลยแนะนำอัลกุรอาน นะครับส่วนหนึ่งมาให้กับเชคท่านเนี่ยบอกว่าให้ไปบอกชายหนุ่มคนนั้นสิ ว่าอัลลอฮ์พูดไว้ไง เชคก็รีบ ไปหาชายคนนั้นเลยเพื่ออะไรเพื่อบอกเล่าอัลกุรอานที่คิดว่าน่าจะโดนใจเขาแล้วก็น่าจะช่วยเขาเนี่ยคลายความวิตกกังวลคลายความเครียดได้นะครับแล้วก็ดีขึ้นจากความที่ใช้ชีวิตแบบโอ้โห เหมือนคนระทมทุกข์อ่ะ พอเจอเนี่ยเชคก็รีบ ท่องอัลกุรอานให้ฟังเลย
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
ในซูเราะห์อัลฟุรกอนนะครับอายะห์ที่68อัลลอฮ์บอกว่า และบรรดาผู้ที่ ซึ่งเขาไม่ได้วิงวอนขอ สิ่งอื่นใดหรือขอผู้ใด นอกจากขอต่ออัลลอฮ์ก็คือเขาไม่ตั้งภาคีนี่คือบาปใหญ่นึงนะ อย่างที่สอง
ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق
และเขาไม่ได้ฆ่าชีวิตหนึ่งชีวิตใดเว้นเสียแต่ด้วยความยุติธรรม ด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดไว้เนี่ยเคสเนี่ยสามารถฆ่าเขาได้นะ
ولا يزنون
และบรรดาผู้ที่เขาไม่ผิดประเวณี เอานี่ชายคนนี้ผิดประเวณีแล้วนะอัลลอฮ์บอกว่าไง
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
และใครที่ประพฤติเหล่านี้ใครที่ทำสิ่งเหล่านี้ เขาจะได้รับการลงโทษอันมหันต์เลยนะเขาทำผิดบาปมหันต์เลยบาปสามเรื่องเนี่ย อัลลอฮ์ชายคนนี้ได้ฟังจี๊ดเลยจี๊ดเลยจี๊ดใจเลย ว่าเขาทำซินามาเขาทำผิดประเวณีมานี่คือบาปใหญ่ที่เราบอกสามประการ เชคก็เล่าต่อเลยอายะต่อไป อายะที่69บอกว่าไง
يضاعف له العذاب يوم القيامة يخلد فيه مهانا
คืออะไร ในวันกิยามะฮ์ อัลลอฮ์จะเพิ่มการลงโทษขึ้นเป็น2เท่า สำหรับคนที่ทำความผิดเหล่านี้
ويخلد فيه مهانا
และเขาจะได้อยู่ในนั้นในนรกเนี่ยอย่างอัปยศ อัลลอฮ์ชายคนนั้นกรี๊ดเขาอีก เชคเนี่ยเอาอะไรมาพูดเนี่ยอัลลอฮ์นี่ว่าเศร้าแล้วนะเจออย่างนี้เศร้าอีก เชคก็เลยว่าอายะต่อไปอายะที่70ว่าไง
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما
อัลลอฮ์บอกว่าไงเว้นเสียแต่ว่าอะไรอิลลามันตาบผู้ที่ตะบัตตัวผู้ที่สำนึกผิดกลับเนื้อกลับตัวว่าอามานะเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ วะอามิละอามัลันศอลิฮาและเป็นผู้ที่ประพฤติคุณงามความดีทำคุณงามความดีที่ทั้งหลายฟะอุลาอิกะยุบัดดิลุลลอฮุซัยยิอาติฮิมฮะซะนาต อัลลอฮ์เนี่ยเป็นไงจะทำให้ ความผิดบาปของเขาเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นความดีกลายมาเป็นความดีอัลลอฮ์บาปที่เราทำเนี่ยเป็นกองเป็นภูเขาเนี่ยนะ ถ้าเราเป็นไงหนึ่งตะบัตตัวสอง มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์สามประพฤติคุณงามความดีทั้งหลายให้มากๆอัลลอฮ์จะเป็นไงจะเปลี่ยนความชั่วที่เราเคยทำไว้เนี่ยไปเป็นความดี เอาไหมล่ะดีไหมล่ะ นะครับ แล้วเราบอกไงว่าแกนัลลอฮุกอฟูรรอฮีมและอัลลอฮ์คือผู้ทรงรักการอภัยโทษ และก็ทรงเมตตายิ่ง เห็นไหมอัลลอฮ์รักการอะไรอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ทรงอภัยโทษให้เสมอและก็ทรงเมตตาเสมอ นะครับ ไออายะเนี่ยเป็นไง ทำให้ชายคนนั้นไงอัลลอฮ์รู้สึกดีเลย เพราะอะไรเพราะเขาตะบัดตัวหนึ่งละสองคือ เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์เขาศรัทธาในสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานลงมา และสามคือเขาปฏิบัติคุณงามความดีอันมากมาย นะครับดังนั้นนี่กลายเป็นอายะที่เขารักเลยสามอายะเนี่ยในซูเราะห์อัลฟุรกอนนะครับอายะที่68 69 70หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหเวลาเขาละหมาดเนี่ยเขาจะอ่านอายะนี้ประจำเลย เพราะนั่น เวลาผ่านไปไม่นานนะ เชคก็ได้รับสายจาก ทางบ้านเขา ทางบ้านของชายคนเนี่ยโทรมาบอกว่า เชค ลูกชายของเขาอ่ะ ก็คือชายคนเนี่ย เขาได้เสียชีวิตแล้ว แล้วเขาบอกว่าให้โทรหาเชคด้วยให้บอกเชคด้วย ก่อนที่จะตายเขาพูดอย่างนั้นนะ เชคก็เลยไปที่บ้านเขาก็เลยไปคุยว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงเสียชีวิต พ่อเขาเล่าให้ฟังว่าไงพ่อของเขาเล่าว่าชายคนเนี้ย เขามีโรคเหมือนกันเขามีโรคประจำตัว เขาก็ป่วยมาสักระยะแล้วเนี่ย แล้วก็วันที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเขาก็อยู่ที่มัสยิด พอเขาละหมาดเสร็จเนี่ยเขาก็ร้องไห้อย่างเดิมอยู่ที่มัสยิด เสียใจต่อบาปของเขา แล้วเขาร้องไห้จนกระทั่ง ครอบครัวของเขาเนี่ยไปเจอเขาเนี่ยหมดสติอยู่ที่นั่นอยู่ที่มัสยิดพอเรียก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 เนี่ยพอเขาฟื้นขึ้นมาเขาบอกว่าไง เขาบอกว่าให้บอกเชคด้วยให้โทรหาเชคด้วยว่าเขาขอบคุณมากๆนะที่ช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็กล่าวสามอายะเนี่ยในซูเราะห์อัลฟุรกอนเนี่ย ที่ผมได้กล่าวให้ฟังไปแล้วเนี่ย พอเขาพูดเสร็จเขาก็เสียชีวิต ที่มัสยิดดังนั้นเขาก็ได้เสียชีวิตในสภาพที่อ่านอัลกุรอาน อายะที่เขารักมากๆเนี่ยเป็นอายะสุดท้ายในชีวิตของเขา นะครับดังนั้นผมฝากพวกเราทุกคนนะครับเรื่องเนี้ย มันสอนอะไรกับเรามันบอกว่าหนึ่ง เราทำผิดบาปอะไรก็ตามเนี่ยบาปใหญ่แค่ไหนก็ตามนี่ขนาดบาปใหญ่ที่เราบอก3ประการคืออะไร หนึ่งตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ ไปศรัทธาไปเคารพต่อสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลเลาะห์ไปวิงวอนต่อสิ่งอื่นที่ไม่ใช่อัลเลาะห์ไม่ได้นะอย่าไปวิงวอนขอต่อผู้คนขอต่อคนที่ตายไปแล้วขอต่อใครขอต่ออัลเลาะห์อย่างเดียว อย่างที่สอง อย่าไปฆ่าชีวิตหนึ่งชีวิตใดนะมันเป็นบาปใหญ่นะ อย่างที่สามก็คือการทำซินา การผิดประเวณี นี่ก็บาปใหญ่สามอย่างนะแล้วอัลเลาะห์บอกว่าไง หากเขาทำสามสิ่งนี้เหมือนกันคืออะไรหนึ่ง ตอบัตตัวกลับเนื้อกลับตัวสองมีอีมานมีศรัทธาศรัทธาต่ออัลเลาะห์นะครับ อย่างที่สามเขาปฏิบัติคุณงามความดีอันมากมายนะครับเพื่อที่จะลบล้างบาปของเขาแล้วอัลเลาะห์เป็นไงอัลเลาะห์จะเปลี่ยน บาปของเขาเนี่ยให้เป็นคุณงามความดีนะครับ ฝากไว้เท่านี้สำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์